นะครับคันเร่งไฟฟ้าสำหรับรถยูโรห้าผมใช้คำว่าข้อควรระวังเลยดีกว่าเพราะว่าจากการที่ลูกค้าไปใช้แล้วมันปูดปาร์ตมากเลย นะครับคันเร่งนะครับ <coughs> คันนี้ยูโรห้านะ คันเร่งเนี่ยนะครับก็มันเร็วทุกรุ่นอย่างที่ผมบอกพูดเสมอประจำนะครับคันเร่งเนี่ยเป็นคันเร่งระบบไฟฟ้านะครับพี่ๆจะเห็นได้ว่าข้างในเนี่ยมันไม่ได้มีกลไกอะไรนะครับมันเป็นตัวนี้นะครับเวลาที่เรากดขึ้นไปเนี่ยขามันก็จะขยับขาขยับแบบนี้นะครับส่งสัญญาณออกมาเป็นลักษณะนะครับเป็นสายไฟ นะครับสัญญาณที่ส่งออกมาเอาให้เข้าใจง่ายๆคือมันเป็นสายไฟนะครับมันส่งสัญญาณไปที่กล่อง อี ซี เอ็ม นะครับเพื่อประมวลการฉีดจ่ายน้ำมัน นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ท่านที่เคยขับยูโรสามอยู่และเปลี่ยนมาใช้ยูโรห้าเนี่ยนะครับยูโรห้า Turbo วี จี เอส เนี่ยปูดปาร์ตมากนะครับรอบเครื่องยนต์เนี่ยเหมือนคล้ายๆลักษณะถ้าเอาให้เข้าใจง่ายๆคือเหมือนลักษณะรถมัน remap นะครับรถมันขึ้นไปเร็วและรถมันก็ลงมาเร็วนะครับเพราะฉะนั้นการกดคันเร่งเนี่ยมีปัญหาเลยผมบอกได้เลยว่าการกดคันเร่งตอนนี้มีปัญหานะครับปัญหาที่เจอที่ทำให้รถเนี่ยกินน้ำมันมากคือการกดอัตราการกดคันเร่งเนี่ยกดลึกเกินไป นะครับเอาให้เข้าใจง่ายๆนะครับเรียกว่ากดเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับสิ่งที่แนะนำก็คือการกดคันเร่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่ๆเพื่อนๆนะครับนะเดี๋ยวผมตั้งกล้องเอาไว้ประมาณนี้มุมนี้จะเห็นไหมนะครับอยากแนะนำให้กดคันเร่งไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะกด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไงสมมุติสมมุติจากล่างสุดเนี่ยนะครับกดเต็มเนี่ยนะครับกดลงไปให้สุดแบบนี้นะครับเรียกว่ากดคันเร่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่เพื่อนๆนะอย่างนี้นะเนี่ยดูนิ้วผมนะนิ้วผมกดแทนเท้านะกดให้มิดลงไปให้กระแทกข้างล่างอย่างเงี้ยเรียกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการขับให้ประหยัดการขับที่ให้ที่เขาแนะนำนะครับกดไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าครึ่งเดียวของที่ผมกดเมื่อกี้เมื่อกี้ผมกดแบบนี้ปึ๊บแบบนี้คือสุดนะครับครึ่งหนึ่งก็คือประมาณครึ่งหนึ่ง กดเข้าไปประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับครึ่งหนึ่งแนะนำให้ใช้อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ปัญหาที่เจอเนี่ยคือกดเข้าไปเนี่ยนะครับมันกดไปถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับด้วยที่รอบเครื่องยนต์มาไวเอ่ยนะครับด้วยคันเร่งตอบสนองดีเอ่ยอะไรพวกนี้นะครับก็เลยทำให้รถมีอัตราการบริโภคน้ำมันที่ กินน้ำมันมากกว่ายูโรสามเล็กน้อย นะครับสำหรับการกดคันเร่งนะแต่จริงๆรถมันดีไซน์มาพัฒนาขึ้นเนาะมันควรจะต้องกินน้ำมันน้อยกว่าถูกไหม นะครับนะคิดว่าใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับน่าจะคุ้นกับคันเร่งและรอบเครื่องแล้ว นะครับใช้ไปสักพักหนึ่งก็คุ้นกับคันเร่งและรอบเครื่องเนาะอ่ะนะครับนะอ่ะผมเอาใหม่สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาเนาะอันนี้ผมฝากข้อควรระวังไว้สำหรับยูโรห้านะตอนนี้ที่เจอเนี่ยมันหลายหลากหลายรุ่นแล้วนะครับคือเอาไปใช้แล้วรถมันกินน้ำมันกว่าเดิมนะครับแต่ว่าผมดึงรายงานตัวการขับมาดูการกินน้ำมันมากกว่าเดิมเนี่ยมันเกิดจากการกดคันเร่งเยอะเกินไป กดคันเร่งเยอะเกินไปนะครับอีซูซุแนะนำให้เรากดคันเร่งอยู่ประมาณนะครับพี่ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือกดให้จมกระแทกข้างล่างอันนี้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือกดไปประมาณครึ่งหนึ่งแต่วันนี้ปัญหาที่รถกินน้ำมันและเราเจอขึ้นมาเนี่ยก็คือการกดคันเร่งเยอะกดไปทีเกือบเกือบจมอ่ะพี่กด หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กดให้ลึกกดให้ลึกกดให้ลึกตลอดนะครับเพื่อให้รถทำรอบเครื่องขึ้นมานะครับมันน่าจะเกิดจากหลายปัจจัยนะครับนะแต่เดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดูจะได้รู้ว่ารอบเครื่องยนต์เนี่ยที่ยูโรห้าเนี่ยมันมันคล้ายๆรถ remap ที่อาร์ตว่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับหนึ่งคือมันขึ้นไปได้เร็วสองมันก็ลงมาเร็วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่มันจังหวะที่มันหายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันน่าจะทำให้นะพี่นะมันน่าจะทำให้เพราะว่าผมไม่ได้ขึ้นไปขับเองแต่ว่าผมดูจากรายงานทำให้พนักงานขับเราหรือว่าท่านที่ใช้รถเนี่ยกดคันเร่งลึก กดจนลึกเลยกดจนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้คันเร่งอยู่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ความเร็วไม่ขึ้นนะพี่ๆนะครับจริงๆถ้ากดไปสุดจริงๆความเร็วมันต้องขึ้นถูกไหมแต่ในรายงานมันบอกว่าใช้คันเร่งแรงในการเปลี่ยนเกียร์ทุกเกียร์เลยนะครับแต่ความเร็วก็อยู่ในสิ่งที่เราควบคุมอยู่ที่ หกสิบเจ็ดสิบ เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากเรื่องคันเร่งสำหรับรถ อีซูซุ ยูโร ห้า นะครับนะ